안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของนี่เลย aespa นะครับกับความปังของ stage จากงานประกาศรางวัล Melon Music Awards ประจำปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเอง aespa เนี่ยได้เข้าร่วมงานในครั้งนี้ แล้วก็ได้คว้ารางวัลจากงานประกาศรางวัลนี้มาด้วยนะครับไป สี่ คนกลับมา สี่ ถ้วยกันเลยทีเดียว และก็ได้ขึ้นโชว์เพลงปังนะครับกับการ comeback ครั้งใหม่อย่าง Drama นั่นเองนะครับ I bring drama มามามากันทั้งงานเลยทีเดียวบอกเลยว่าโชว์ครั้งนี้ของ aespa คือปังมากเสื้อผ้าหน้าผมคือเลิศสุดใจเลยนะครับสะใจแฟนคลับมากๆเหล่าไม้ทุกคนต่างบอกว่านี่แหละคือหน้าผม คือลิปสติก คือการแต่งหน้าคือเสื้อผ้าชุดต่างๆ costume ต่างๆ ที่รอคอยมานานและทีมที่แต่งตัวสไตลิสต์ให้กับ aespa ในครั้งนี้เนี่ยไม่ทำให้แฟนคลับผิดหวังเลยแม้แต่นิดเดียวเลิศมากๆ เมื่อเสื้อผ้าหน้าผมชุดพร้อม โชว์เนี่ยก็พร้อมปังตามไปด้วยนะครับเรียกได้ว่าขนแดนเซอร์มาจนเต็มเวที โชว์แบบต่อเนื่องสุดปัง แล้วก็โชว์ความเป็นสาว inner แรงตัวแม่สไตล์กวางยาได้แบบอย่างดีเยี่ยมเลยนะครับเรียกได้ว่ามันสะใจไปเลยทีเดียว มีการเปลี่ยน beat เพลงให้มีความร็อกเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ หนักแน่นแล้วก็แข็งแกร่งฮึกเหิมกันมากๆเลย จนโชว์ครั้งนี้เนี่ยชาวเนติเซนเกาหลีนะครับเขาถึงพูดเป็นกระทู้ฮอตขึ้นมา แล้วก็มอบมงให้เลยว่าเป็น stage ที่ดีที่สุดของงานประกาศรางวัล Melon Music Awards ในครั้งนี้ ชาวเน็ตเกาหลีนะครับก็บอกว่าภาพรวมทุกอย่างเนี่ยมันดีมากเลย การแสดงของ aespa คือสิ่งที่ดีที่สุดของงาน บางคนก็บอกว่ายกให้เป็น stage อันดับที่หนึ่งในงานวันนี้ บางคนก็บอกว่า aespa นั้นเนี่ยชนะมากขึ้นโชว์คือสุดยอด นี่คือโชว์ที่ทำให้เขาไม่ลืมเลย และก็ยังมีคอมเมนต์ที่บอกว่า aespa นั้นเนี่ยปกติแล้วจะชอบถูกพูดถึงในเรื่องที่ไม่ค่อยดีหลังจากขึ้นโชว์แต่ครั้งนี้ทุกคนต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเจ๋งมาก และก็มีคอมเมนต์อีกมากมายเลยนะครับ ทั้งบอกว่าคาริน่านั้นบ้าไปแล้ว ตอนที่คาริน่าพูดทำให้ทุกคนบนเวทีรวมไปถึงที่ดูอยู่รู้สึกฮึกเหิมตามไปด้วยอยากจะเต้นตาม และก็ยังบอกว่าจีเซลเนี่ยคือเลิศมากทำไม inner ถึงแรงแล้วก็ดีขึ้นได้มากขนาดนี้พัฒนาขึ้นสุดๆ แล้วก็มีคอมเมนต์นะครับที่บอกถึงวินเทอร์ด้วยบอกว่าวินเทอร์สวยมากเลย พอผมยาวปุ๊บหวานขึ้นมาทันที แต่ก็ดูเท่ในเวลาเดียวกัน ชีหนิงของเรานะครับสองหนิง aespa เนี่ยได้รับคำชมเยอะมากๆเกี่ยวกับ inner ครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันบอกว่า inner ของหนิงหนิงเนี่ยเกินกว่าคำว่ามักเน่ไปแล้ว แค่เดินหรือว่าขยับตามองกล้องนิดเดียวก็รู้เลยว่านี่แหละคือตัวแม่นะครับได้รับคำชื่นชมกันเป็นอย่างมากต่างถูกยกให้เป็นโชว์ที่ดีที่สุด stage ที่ดีที่สุดจากงานประกาศรางวัล Melon Music Awards สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะครับใครที่ได้ดูโชว์แล้วเป็นยังไงกันบ้างกับโชว์ดราม่าจาก aespa นะครับชอบกันหรือเปล่า คิดว่าเป็นโชว์ที่ดีที่สุดของงานนี้เหมือนกันกับชาวเกาหลีไหมคอมเมนต์มาได้เลยนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปฝากกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ 안녕.